กดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ในทุกวัน สนุกลุ้นกันต่อกับเย่เฉิน สตอรี่ ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ร้อยรู้สึกผิดอย่างมาก แต่ความคับข้องใจคือความคับข้องใจเมื่อเผชิญหน้ากับพ่อที่โกรธแค้นเขาไม่กล้าพูดอะไรแม้แต่คำเดียว ดังนั้นพ่อและลูกชายจึงมาที่ห้องประชุมของครอบครัวทีละคนโดยไม่พูดอะไรสักคำ ในห้องประชุมที่มีลักษณะคล้ายพระราชวังยุโรปยุคกลางแห่งนี้ มีสมาชิกในครอบครัวเกือบทุกคนอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามชายชรายังไม่มา ทุกคนรู้ดีว่าวันนี้ต้องเป็นวันที่ชายชรามอบบัลลังก์ให้กับสตีฟ หลังจากที่ชายชราประกาศ สตีฟจะกลายเป็นผู้นำของตระกูลรอชาย ทั้งหมดอย่างเป็นทางการ ดังนั้นแม้ว่าทุกคนจะมีสีหน้าน่าเกลียด แต่ฉันก็คิดในใจ หัวใจว่าฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อทำให้สตีฟพอใจมากที่สุดในภายหลัง จากนี้ไป รายได้ทรัพยากรของทุกคน รวมถึงพลังแห่งชีวิต และความตายจะอยู่ในมือของสตีฟ เมื่อเห็นการมาถึงของสตีฟและร้อย ทุกคนก็ลุกขึ้นจากที่นั่งโดยไม่มีข้อยกเว้น ความรู้สึกคล้ายกับความรู้สึกเคร่งขรึมมากเมื่อนายพลเห็นผู้บัญชาการในระหว่างการประชุมทางทหาร เคร่งขรึม น้องชายของสตีฟต่างมารวมตัวกันรอบตัวเขาอย่างกระตือรือร้น และทักทายเขาอย่างขยันขันแข็ง สตีฟรู้สึกไม่พอใจเมื่อเห็นการแสดงออกที่ผิดๆและประจบประแจงของหลายๆคน แต่เขาก็ยังพยักหน้าให้ทุกคนอย่างสุภาพ เดวิดรอดชาย น้องชายคนเล็กพูดอย่างตั้งใจมากว่าพี่ชาย ฉันอยากจะไปเยี่ยมคุณเมื่อคืนนี้ แต่แม่บ้านของคุณบอกว่าคุณจะไม่รับแขกแบบปิดประตู คืนนี้ คุณต้องให้โอกาสน้องชายของฉันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันได้เตรียมของขวัญเล็กๆน้อยๆ และต้องการส่งไปที่บ้านของคุณเป็นการส่วนตัว สตีฟเยาะเย้ย และพูดว่าเดวิด คุณมีหัวใจ แต่ฉันไม่กล้าที่จะปล่อยให้คุณใช้เงิน เดวิดรีบพูดว่าพี่ชายคุณจะทำอย่างไรให้สุภาพกับฉันได้ เราเป็นพี่น้องกัน คุณรักฉันมากที่สุดตั้งแต่เรายังเด็ก เมื่อเห็นเดวิดคุกเข่าลงและเลียเขาก่อน คนอื่นๆก็ไม่ถอยเลย และรีบเข้าไปหาสตีฟ สตีฟเฝ้าดูการแสดงของคนเหล่านี้อย่างสงบและรู้สึกมีสติมากขึ้น เขารู้ว่าเมื่อชายชราล้มเหลวในการส่งต่อตำแหน่งผู้เฒ่าให้เขา คนเหล่านี้จะเปลี่ยนหน้าทันที และพวกเขาจะต่อสู้อย่างเปิดเผย และลับๆกับเขาอีกครั้งแน่นอน พยายามเอาชนะความประทับใจที่ดีของชายชราให้ได้มากที่สุด ให้ได้มากที่สุด และมีโอกาสได้เข้ามารับตำแหน่งรัชทายาทแทน ดังนั้น ตราบเท่าที่พวกเขาไม่สามารถขึ้นครองบัลลังก์ได้ในวันนี้ น้องชายเหล่านี้จะยังคงพยายามแทนที่ตัวเอง พวกเขาจะถือว่าตัวเองเป็นคู่แข่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และจะไม่มีวันยอมจำนนต่อพวกเขาจริงๆ ในเวลานี้ ประตูห้องประชุมถูกผลักให้เปิดออก ทุกคนตามเสียงทันที และเห็นพ่อบ้านเก่าเปิดประตูห้องประชุม จากนั้น ชายชราฮาเวิร์ดก็เดินเข้ามาอย่างแผ่วเบา เมื่อทุกคนเห็นฮาเวิร์ดเดินเข้ามา ทุกคนก็ตกตะลึง คนส่วนใหญ่ที่นี่เคยเห็นชายชราเป็นโรคหลอดเลือดสมองจึงคิดว่าชายชราจะต้องนั่งรถเข็น และเข็นเข้ามาเมื่อมาถึงวันนี้ แต่ใครจะคิดว่าหลังจากไม่ได้เจอเขาหนึ่งคืน ตาแกคงจะป่วยหนักแน่ๆเข้าใจแล้ว อย่างไรก็ตาม พวกเขาตกใจ เมื่อเห็นว่าชายชราดูดีเช่นเคย คนเหล่านี้ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกโดยไม่มีข้อยกเว้น ในตระกูลรอชาย ยกเว้นครอบครัวของสตีฟ ที่หวังว่าชายชราจะตายในไม่ช้า คนอื่นๆก็หวังว่าชายชราจะมีสุขภาพแข็งแรง สำหรับสมาชิกในครอบครัวที่ไม่ได้ถูกกำหนดให้เป็นทายาท ชีวิตจะดีที่สุด เมื่อผู้เฒ่าแข็งแรง และมีอำนาจ เมื่อผู้เฒ่าป่วย หรือเสียชีวิต พวกเขาจะถูกกำจัดและลดลงโดยพระสังฆราชองค์ใหม่ เดวิด รอสชายตอบสนองเร็วที่สุด วินาทีหนึ่ง เขาอยู่รอบๆสตีฟ และคว้าตำแหน่งที่ใกล้เคียงที่สุด และดีที่สุดกับสตีฟ วินาทีต่อมา เขาได้กล่าวถึงฝูงชนแล้ว เขาก็วิ่งไปหาฮาเวิร์ดอย่างรวดเร็ว ท่านพ่อ เดวิดเป็นผู้นำและรีบวิ่งไปหาฮาเวิร์ด เขาพยุงแขนของฮาเวิร์ดทันทีและพูดอย่างกังวลใจว่าท่านพ่อ ทำไมท่านมาที่นี่เพียงลำพัง จู่ๆลูกชายที่ยังล้อมรอบสตีฟก็รู้สึกตัวขึ้นมาทีละคนอดไม่ได้ที่จะสาปแช่งในใจว่าชายหนุ่มที่ขอของเดวิดตอบสนองอย่างรวดเร็ว อีกฝ่ายก็หันไปหาสตีฟด้วย สามียืนที่นั่นและรวมตัวกันอย่างรวดเร็วต่อหน้าฮาเวิร์ด บทที่ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง รอยที่อยู่ด้านข้างได้เห็นด้วยตาองเขาเองว่าออนฟลาเวอร์ระดับหนังสือเรียนคืออะไร คนกลุ่มนี้เพิ่งมารวมตัวกันต่อหน้าพ่อของเขามากจนเขาซึ่งเป็นลูกชายของเขาทนไม่ไหว แต่ตอนนี้คนกลุ่มนี้ต่างเบียดเสียดต่อหน้าคุณปู่และพ่อก็ยืนอยู่ที่นั่นเพียงลำพังซึ่งจริงๆแล้วดูเหงานิดหน่อย เมื่อฮาเวิร์ดเห็นลูกชายเหล่านี้ทุกคนก็วิ่งมาหาเขาด้วยสีหน้าตื่นเต้นและเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกโล่งใจ ตอนที่เขายังอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้เขารู้สึกซาบซึ้งกับความกตัญญูของสตีฟลูกชายคนโตเมื่อเห็นว่าลูกชายคนอื่นๆห่วงใยเขามาก เขาก็รู้สึกตื้นตันใจเล็กน้อยเขารู้สึกว่าเขายังคงเป็นพ่อที่ดีก็ประสบความสำเร็จและลูกชายก็กตัญญูต่อกัน ด้วยรอยยิ้มแบบพ่อ เขาจึงประกาศกับทุกคนด้วยเสียงอันดังว่าฉันมีข่าวดีมาบอกค่ะร่างกายของฉันหายดีแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนี้แม้ว่าลูกๆหลานๆเหล่านี้จะไม่รู้ว่าทำไมโรคหลอดเลือดสมองถึงรักษาให้หายได้เร็วขนาดนี้ พวกเขาก็ตื่นเต้นเกินกว่าที่จะแสดงความรู้สึกออกมา เดวิดอดไม่ได้ที่จะถามว่าพ่อครับ คุณเรียกพวกเรามาประชุมที่นี่เพื่อมาเซอร์ไพรส์พวกเราเองเหรอ ฮาเวิร์ดยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าก็แค่นั้นคราวนี้ฉันใช้วิธีการพิเศษบางอย่างเพื่อให้สามารถฟื้นตัวได้ในช่วงเวลาอันสั้นเช่นนี้ เมื่อมาถึงจุดนี้สีหน้าของฮาเวิร์ดค่อยๆเริ่มจริงจัง และเขาพูดอย่างเคร่งเครียดว่าดังนั้นคุณต้องจำไว้ว่าไม่มีใครได้รับอนุญาตให้พูดถึงจังหวะนี้สู่โลกภายนอกเมื่อฉันรู้ว่ามีคนปล่อยข่าวออกมาไม่ว่าเขาจะเป็นใครฉันจะฆ่าเขาซะและไล่ออกจากรถชาย หลังจากที่ทุกคนได้ยินสิ่งนี้ใจของพวกเขาก็สั่นสะท้านทันที สำหรับตระกูลรอชาย การไล่ออกจากครอบครัวถือเป็นการลงโทษสูงสุดและรุนแรงที่สุด แม้ว่าชายชราจะเคยใช้คำพูดที่โหดร้ายมาก่อน แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาใช้คำพูดที่โหดร้ายระดับสูงสุดโดยไม่เลือกปฏิบัติ ยกเว้นสตีฟ ทุกคนตระหนักด้วยความดีใจว่าเหตุผลที่ชายชราไม่อยากให้โลกภายนอกรู้ว่าเขาเป็นโรคหลอดเลือดสมองอาจเป็นเพราะเขาต้องการเปลี่ยนเหตุการณ์นี้ให้กลายเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครรู้จัก และทำให้โลกภายนอกดูเหมือนตระกูลรอชายไม่มีความวุ่นวายภายใน เนื่องจากเขาไม่ต้องการให้คนอื่นเห็นความผันผวน จึงพิสูจน์ได้ว่าชายชราต้องการทำหน้าที่เป็นผู้เฒ่าต่อไปอย่างแน่นอน เป็นผลให้ทุกคนพยักหน้าด้วยความประหลาดใจ และสาบานว่าจะไม่เปิดเผยเรื่องนี้ไม่เช่นนั้นพวกเขาก็ยินดีที่จะยอมรับการลงโทษทั้งหมด ฮาเวิร์ดพยักหน้าเล็กน้อยด้วยความพึงพอใจ จากนั้นเขาก็มาที่หัวโต๊ะประชุมขนาดใหญ่แล้วนั่งลง เด็กและหลานคนอื่นๆก็รีบมายืนข้างที่นั่งด้านซ้ายและด้านขวาของเขาเช่นกัน ฮาเวิร์ดยื่นมือออกและโบกมือให้ทุกคนนั่งลง จากนั้นทุกคนก็ค่อยๆขยับที่นั่งและนั่งลง แม้ว่าจะมีผู้คนหลายสิบคนอยู่ในห้องประชุมทั้งหมดยกเว้นเสียงเสื้อผ้าถูกันก็แทบไม่มีการเคลื่อนไหวอื่นใดเลย ทุกคนปิดปากและไม่กล้าส่งเสียงใดๆ และพวกเขาก็ไม่กล้า ถึงขนาดกล้าดึงเก้าอี้ขึ้นเลย แต่ต้องค่อยๆขยับย้ายไปด้านหลังเพื่อให้ในเนื้อที่ที่ต้องการ แล้วค่อยๆวางกลับบนพรมขนสัตว์ ในระหว่างกระบวนการทั้งหมด เก้าอี้จะไม่ส่งเสียงใดๆ นี่เป็นกฎที่ฮาเวิร์ดตั้งไว้ในครอบครัวเมื่อนานมาแล้ว และทุกคนยังคงเคารพอยู่ เมื่อเห็นว่าทุกคนพิถีพิถันและระมัดระวังเพียงใด ฮาเวิร์ดก็รู้สึกสบายใจและพอใจมาก นี่คือเสน่ห์ของตำแหน่งผู้ประสาทพรสำหรับเขา เมื่อเห็นว่าทุกคนนั่งลงอย่างระมัดระวัง และยืดหลังให้ตรงโดยไม่หย่อนยาน ฮาเวิร์ดจึงพูดด้วยความพอใจอย่างยิ่งว่าเหตุผลหลักที่ฉันเรียกทุกคนมาประชุมในวันนี้คือเพื่อประกาศบางสิ่ง เมื่อได้ยินสิ่งนี้ทุกคนก็มองดูฮาเวิร์ดอย่างตั้งใจ สตีฟจะทำสำเร็จหรือไม่จะถูกเปิดเผยในขณะนี้ มีเพียงสตีฟเองเท่านั้นที่รู้ว่าความเป็นไปได้ที่เขาจะประสบความสำเร็จในวันนี้คือศูนย์ ในเวลานี้ ฮาเวิร์ดกระแอมในลำคอ และพูดอย่างจริงจังว่าฉันขอประกาศว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สตีฟจะกลายเป็นทายาทคนแรกของตระกูลรอชัยอย่างเป็นทางการ และรอยจะกลายเป็นตระกูลรอชัยทายาทลำดับที่สองของครอบครัว และฉันก็จะใช้เวลาที่เหลือพยายามอย่างเต็มที่เพื่อนำตระกูลรอชัย ไปสู่ที่ที่สูงขึ้น